มาขับว่าด้วยเรื่องกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็น mu-X นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจหล่นหายหมดนะครับ ไม่สามารถกลับบ้านได้ ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องยก ไม่ต้องลาก ไม่ต้องจูงนะครับ ช่างกุญแจเอชินวิ่งมาบริการถึงที่โปรแกรมดอก smart key ให้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนจะส่งมอบเราจะทดสอบนะครับ ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ keyless นะครับ อ่ากดนะครับนี่รีโมทนะครับ หรือเข้ามาใกล้ๆเลยก็ได้ครับกุญแจอยู่ใกล้ตัว นะครับกุญแจอยู่ใกล้ตัวนี่เลย แต่นี่ก็ได้นี่ล็อกแล้วนะครับอ่าดึงได้เลยเนี่ย เนี่ยเปิดประตูได้นะครับ แต่อีกทีล็อกนี่นะครับ ดึงได้เลยตัวนี้ แต่อีกที่ นะครับ ตัวนี้ใช้การดึงนะครับ นี่ดึงได้เปิดได้เลย เปิดได้เลยนะครับ มา test start กันนะครับ กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับ เราสามารถเข้ามาแล้วก็ ไอ จี on ได้เลยกุญแจอยู่ใกล้ตัวเหยียบเบรกดูตำแหน่ง เค พี นะครับ กด ไอ จี on เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็เป็นอันว่าสมมุติแบบในการโปรแกรมดอกหายหมดของ Isuzu mu-X เป็นที่เรียบร้อยระบบ smart key นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ช่างกุญแจเอชินวิ่งบริการทั้งในและนอกสถานที่ โอ้ มาพร้อมฝนตกเลยใต้เลยครับฝนตกแล้ว ขอบคุณครับ